โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ สรยุทธ สุทัศนะจินดา โพสต์อาลัยคุณแม่มนทิรา คุณแม่ไบร์ท พิชญทัฬห์ เป็นครั้งสุดท้าย ด้านผู้ประกาศข่าวดาราช่อง 3 ร่วมงานศพไว้อาลัยเพียบ ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของผู้ประกาศข่าวสาวไบร์ท พิชญทัฬห์เลยทีเดียว หลังจากที่ต้องสูญเสียคุณแม่มนทิราจันทร์พุฒ ซึ่งป่วยด้วยโรคมะเร็ง และเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาสักพักใหญ่แล้ว ซึ่งทางด้านครอบครัวได้จัดพิธีสวดอภิธรรมณวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ล่าสุดโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ว่าที่เจ้าบ่าวของไบรท์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความอาลัยถึงคุณแม่มนทิราเป็นครั้งสุดท้ายผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า เป็นเด็กดีแล้วความดีจะคุ้มครองเรา เป็นประโยคที่คุณแม่มนทิราพูดให้ไบรท์กับผมฟังเสมอ วันนี้คุณแม่ได้ไปพักบนสวรรค์แล้ว คำสอนและคุณงามความดีของท่านจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป ด้วยรักและเคารพครับ ด้านผู้ประกาศข่าวคนดังสรยุทธ สุทัศนะจินดา ซึ่งถือว่าเป็นพี่ชายที่เจ้าตัวเคารพรัก ก็ได้ไปร่วมงานสวดอภิธรรมเพื่อไว้อาลัยให้กับคุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย ได้โพสต์ภาพและข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยว่า อาลัยคุณแม่มนทิรา เป็นกำลังใจให้น้องไบรท์และครอบครัวจันทร์พุฒ แม่ไปสบายแล้ว แต่แม่จะอยู่กับน้องตลอดไปนะ ทั้งนี้บรรยากาศพิธีสวดอภิธรรมนั้นก็มีดาราผู้ประกาศข่าวและพิธีกรของช่อง 3 ไปร่วมงานเพื่อร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมาก อาทิ เบนซ์ พรชิตา ไก่ภาสิทธิ์ โอภักจีรา จอยริลณี หมวยอลิสลา กุ๊กกิติกา เอกราชเก่งทุกทาง นอกจากนี้ยังมีแฟนๆ และคนดังในวงการบันเทิงเข้ามาร่วมคอมเมนต์ร่วมแสดงความเสียใจในอินสตาแกรมของสาวไบรท์ด้วย และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ